สบายดีลูกค้าทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นการลองใส่ดอกไฟไต่แมงไหมลองใส่ตัวจริงวิธีใส่ก็คือเอาดอกมอวงไตเทงแล้วก็ดอกขาวไตหลุมแล้วเอาผ้ายางมาบางกลางเนาะ้ายางนี่แนะนําเป็นผ้ายางเรียบเนาะเพื่อให้แมงไหมมันเกาะได้หรือว่าใส่สังกะสีก็ได้เพื่อให้แมงมไ,งไหมมันต่แล้วก็ตุกลงขู่เนาะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่กับมอไฟนะใส่กับมอไฟ12โวลต์สำหรับดอกขาวนี้ให้ห่างจากหน้านำประมาณ1คืบเนาะแล้วระวังดอกขาวกับดอกม่วงนี้ให้สูงให้ห่างกันประมาณ3เมตรเนาะตัวนี้ใส่กับมอไฟ12โวลต์เนาะมอไฟลดจกักรลดหญ่ใส่ได้ แมงม้ก็ถือว่ามาดีเนาะมาหลายอยูว่ว้นนี้สำหรับดอกขาวเนาะมันจะเป็นดอกไฟที่ไตแมงม้โดยเฉพาะเนะาะบอแนะนำให้ไตยอยู่ในบ้านเนาะเพราะว่ามันจะมีแมงม้มาหลายมันจะเปือเือนเฮือนเปื้อนบ้านเนาะอันนี้มันเป็นดอกไตแมงม้เนาะดอกมวงกำลังไฟมันอยู่ที่45วัตต์เนาะกำลังไฟ45วัตต์ใส่กับไฟ12โวล แต่ดอกข้าวนี่สิวัตเนาะสำหรับดอกข้าวนี่เฮาให้มันมันห่งหลายเนาะ,ะมันจะบังแสงสีม่วงตัวเทิงเนาะเอาใส่ประมาณ1 0บวัตก็ได้เนาะวิธีใส่ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับดอกข้าวควรใส่สูงหลายเนาะยานแมงมัมันบะตกลงขูเนาะ